นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชคปู่ดำนำโชคแล้วค่ะ แม่ครูก็หายหน้าหายตาไปหลายมื้อเนาะ ก็ <coughs> คืออาการยังยังบ่ดีปานใดเนาะค่ะ ช่วงระยะสองสามเดือนมานี้ สองเดือนมานี้ แย่นะคะ แย่ทั้งสุขภาพร่างกายและจิตใจเลยเนาะค่ะ <laughs> เป็นยังไงเนาะคือถอนแม่ครูบอ ค่ะ แม่ครูคือถอด เอฟ ซี อยู่เด้ค่ะ กะมื้อก่อนนะคะได้ทำเอาตัวเลขของปู่ไปแล้วเนาะค่ะก็ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังให้เป็นสอง อี พี เนาะค่ะแต่บ่สามารถที่จะลงคลิปได้เพราะว่าเอ่อ Wi-Fi อยู่บ้านนะคะ Wi-Fi อยู่ที่บ้านก็มีปัญหานะคะคือเพิ่น เอ่ออาจจะเป็นเพราะว่าฝนตกเนาะค่ะฝนตกและเฮ็ดให้เอ่อสาย สายเอ่อมันขาดหรือจังใดจังซี่เนาะค่ะแต่บ่แม่นเฉพาะบ้านแม่ครูเด้อค่ะเป็นทั่วเลยเป็นทั่วนะคะ ก็เลยเอ่อ ดูดูสถานการณ์จังซี่เนาะค่ะมันก็เอ่อ เฮ็ด โหลดแล้วก็โหลดบ่ได้เนาะค่ะ ตอนนี้ก็ ปล่อยลงไปแล้วเนาะค่ะปล่อยไปลงไปแล้วเนาะค่ะว่าปู่จะพูดจังใดเอ่อให้จับจุดเพิ่นดีๆเนาะค่ะเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยเพิ่นบอกว่าเอ่อเลขแปดกับเลขสองมันจะอยู่ข้างหน้ามันไม่กลัวใครเนาะค่ะและเลขหนึ่งนี่มันมันขี้กลัวมันจะอยู่ทางหลังหมู่เพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะซึ่งมันออกสองหนึ่งเนาะค่ะ กะเสียดายอยู่เนาะค่ะ งวดนี้เนาะค่ะจะเป็นจังใดเดี๋ยวคอยมามึงกัน เนาะค่ะคอยมามึงกันว่า ปู่จะพูดยังไงนะคะวันนี้วันที่ยี่สิบหกเนาะค่ะมื้อนี้วันที่ยี่สิบหก เอ่อ กะคงจะได้นำตัวเลขของปู่เนาะค่ะได้นำตัวเลขของปู่เอ่อ อีกรอบนึงเนาะค่ะว่าเลขของปู่จะเป็นตัวใดนะคะ ปู่เพิ่นให้เข้ามาแล้วนะคะคือให้เข้ามาน่ะคือมีสามมีสองมีศูนย์มีเก้าเน้นที่ศูนย์กับเก้านะคะศูนย์อยู่ข้างบนนะคะเป็นศูนย์เก้าสามนะคะถ้าพี่สาวเห็นเลยจะบอกเลขในฝัน <laughs> เลขเลขเลขประจำตัวนะคะเลขประจำตัวของปู่เลยเอ่อคือเลขประจำตัวลานพญานาคเลยค่ะอ่าศูนย์สามเก้านี่เนาะเอ่องวดนี้จะเป็นยังไงเนาะค่ะอืม ค่ะศูนย์สามก็ได้ออกไปไวๆบางหันเนี่ยเนาะค่ะแต่ว่าตัวเลขตัวที่สองเนี่ยตัวนี้ปู่ยังไม่ได้ให้นะคะแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็ยังไม่ได้ให้ค่ะจะให้ตัวใดนั่นเดี๋ยวมามึงขึ้นนี่ละค่ะขึ้นนี่ว่าปู่จะให้ตัวใดเนาะค่ะ เอ่อ งวดนี้นะคะงวดนี้ สาม ไม่กลัวใครเลยเพิ่นว่าจังซี่ค่ะเปิดสามบ่กลัวใครเลยเพิ่นว่าเดี๋ยวเอ่อจะมึงว่ามันมันจะกลัวเขาหรือบ่กลัวเขาเพิ่นว่าจังซี่แต่ตอนนี้มันบ่กลัวไผเลยเพิ่นว่า เอาถามว่ามึงกันเด้อค่ะว่าวัน ที่ยี่สิบหกเย็นนี้นะคะว่าเอ่อปู่เพิ่นจะให้ตัวใดเข้ามาเป็นตัวที่สี่นะคะเป็นตัวที่สี่และเป็นอันใดจังซี่เนาะค่ะแต่ว่าตอนนี้น่ะที่แม่ครูเน้นหนักไปแล้วนั่นก็คือ ศูนย์สองเนาะค่ะจับศูนย์กับสองใส่กันเนาะค่ะศูนย์สองแล้วก็เอ่อ เป็นสามเก้านะคะสามเก้าที่แม่ครูจับใส่นะคะจับใส่นี่ก็คือตอนที่ปู่พูดเนาะอ่าแต่ว่ายังบ่ทันได้คุยกับน้องแอคปันใดเนาะค่ะเพราะว่าเอ่อตัวเลขมันยังบ่ทันได้บ่ทันได้อยู่ปันใดจังซี่เนาะค่ะยังบ่ทันได้อยู่แต่เลขธนบัตรเนาะค่ะเลขธนบัตรนั่น เฮาเฮ็ดออกมาแล้วนั่น <coughs> เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ มันก็จะเป็นศูนย์นะคะเลขจะเป็นศูนย์ ค่ะ เป็นศูนย์เป็นห้านะคะ อันนี้เพื่อนบอกไปไกลๆเสียดายอยู่หมู่บ้านเนี่ยค่ะแม่ครู่ว่าท่านเนาะค่ะแม่ครู่บอกว่าจะไปสิบเจ็ด บ่ท่านเนาะค่ะมันเป็นแปดหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งเลยนะคะแล้วก็แปดห้าเสียดายอยู่หมู่บ้านนี้เนาะค่ะเอาไหม อันนี้เป็นเลขไปไกลๆนะคะที่เพิ่นขีดให้ค่ะ เดี๋ยวเอ่อส่วนเลขเอ่อ เลขฝั่งโค้งเนาะค่ะแม่ครู่จะเอิ้นเลขฝั่งโค้งเด้อเลขฝั่งโค้งจะเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวในกลุ่มรอคอยเนาะค่ะงวดที่แล้วนะคะงวดก่อนนั่นก็คือสามสี่กับสี่ห้าเนาะค่ะกับเขาอยู่ที่สี่สามเนาะค่ะงวดวังหันนี่นะคะเอ่อพุธพุธเมื่อกี้เนี่ยนะคะก็ให้ไปสองสี่กับเอ่อสี่แปดนะคะเอ่อเดี๋ยวแม่ครู่เฮ็ดแป๊บหนึ่งนะคะเฮ็ดแป๊บหนึ่งก็ คือคือจะคำนวณให้ดีสักวันแม่ครู่จึงจะปล่อยนะคะจะปล่อยประมาณเอ่อ ห้าโมงถึงหกโมงเย็นนะคะแม่ครูก็จะเอาใส่กลุ่มไปเลยนะคะเอาใส่กลุ่มไปเลยก็จะมีตัวเน้นนะคะคือเอ่อมันจะมีตัวรูดวิ่งสองคู่นะคะสองตัวแล้วแม่ครูจะจับให้ มีสี่ตัวนะคะสี่ตัวจังจังสี่สี่แม่ครูจับให้เนาะค่ะก็จะมีสี่ศูนย์ สี่สอง สี่หนึ่ง สี่แปดเนาะค่ะถ้าแปดแม่ครูก็จะจับไปที่แปดศูนย์ แปดหนึ่งจังเสียเนาะงวดที่แล้วนะคะ มีไม่กี่ตัวหรอกค่ะค่ะอันนี้จะเป็น แอดไลน์นะคะศูนย์ หก สอง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สาม แปด เก้านะคะใคร ผู้ใดบูชาของปูซิล่าแล้วนะคะแม่ครู ทักทักแอดมินเลยนะคะทักแอดมินเลยว่าอยากเข้ากลุ่มฟรีจังเสียนะคะก็คือบูชาแล้วอยากเข้ากลุ่มบอกเขาเลยค่ะเดี๋ยวเขาจะเอาเข้ากลุ่มให้นะคะ ค่ะกะอ๋อตัวเลขของปูนะคะตัวเลขของปูตอนนี้ยังเน้นหนักบ่ทันได้เนาะค่ะเขาจะพยายามเฮ็ดรอบให้ให้ได้สามรอบนะคะรอบนี้ก็จะขึ้นบายสีเนาะค่ะขึ้นบายสีขึ้นเอ่ออะไรให้ครบเนาะค่ะเพราะว่างวดที่แล้วแม่ครู่กับบ่ได้ขึ้นให้ครบนะคะเดี๋ยวเอ่อตอนนี้ก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะแต่งตัวเรียบร้อยแล้วเฮ็ดคลิปเอ่อโหลดคลิปแล้วแล้วก็คงจะไปซื้อของเนาะค่ะคงจะไปซื้อของ แล้วมาเฮ็ดให้เพิ่นให้มันให้มันสวยมันงามนะคะเพราะว่า ช่วง สองเดือนมานี้แม่แม่ครูแทบจะไม่ได้ ไม่ได้ไหว้ปู่เลยเนาะค่ะบ่ได้ไหว้ปู่เลยบ่ได้บ่ได้มาปฏิบัติปู่เลยเพราะว่าเอ่อสุ สุขภาพร่างกายแม่ครูค่อนข้างแย่เนาะค่ะยิ่งอาทิตย์นี้เลย อาทิตย์สองอาทิตย์นี่ตั้งแต่เลขออกมาเลยเนาะค่ะก็คือป่วยหนักเลย <coughs> ป่วยกะ บ่บ่ได้เข้ามาก็จะมีแต่เด็กๆเนาะค่ะมีมีมีแต่เด็กเอ่อมามาคอยดูแลให้เนาะค่ะมาคอยปัดคอยถู <coughs> ให้ ค่ะ ตัวเลขของปู่สังเกตวิธีการเพิ่นเว้านะคะเพิ่นเว้าเพิ่นนั่นจังใดเพิ่นจะหลอกเฮาแค่นิดเดียวเฮาก็จะเอ่อจะจะบ่ค่อยรู้เนาะค่ะแต่ส่วนมากคนที่นั่งฟังเนาะค่ะคนที่นั่งฟังเพิ่นเพิ่นก็จะ เอ่อรู้แน่ว่าปู่น่ะหมายถึงจังใดจังใดจังเสียเนาะค่ะก็ จะพยายามคุยกับน้องแอกให้ให้เข้าใจเนาะค่ะว่าเออปู่บอกจังใดยังใดจังเสียเนาะอืม ค่ะสำหรับเอ่อผู้เนาะค่ะเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ไปนะคะเราจะอ่านไล่ซื้อเนาะค่ะเราจะอ่านไล่ซื้อว่าใครทำเอ่อ ทอดเทียนนะคะต้นละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะต้นละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีรายชื่อผู้ใดแน่นะคะแม่ครูจะให้แอดมินเอ่อพรุ่งนี้จะไลฟ์สดนะคะแล้วก็จะให้แอดมินเป็นคนอ่านนะคะว่ามีชื่อใครบ้างจังเสียนเนาะค่ะแล้วก็กี่กองจังเสียนเนาะค่ะเรานับตั้งแต่วันเข้าพรรษาวันแรกจนถึงยี่สิบสองวันเนาะค่ะเฮาก็จะเอาเอ่อ ไปถวายแต่ละวัดนะคะเราเราไม่ได้เจาะจงวัดนะคะแต่เฮาจะเอาไปถวายนะคะไปถวายแต่ละวัดก็คือเก้าวัดนะคะผู้ใดอยากรวมก็เชิญได้เด้อค่ะหรือว่าจะไปทำบุญเก้าวัดด้วยกันก็เชิญได้นะคะเพราะว่า แม่ครูมีความรู้สึกว่าตอนนี้ หลายๆอย่างมันแย่นะคะหลายๆอย่างมันแย่ เรา อาจจะไม่ค่อยได้ทำบุญช่วงนี้เนาะค่ะบ่ค่อยได้เฮ็ดบุญแม่ครูก็เลยว่าอ่ะได้ได้ได้เข้าพรรษาแล้วก็เลยจะเฮ็ดเนาะค่ะแล้วก็ทำให้ปู่ด้วยเนาะค่ะจะได้เป็นอานิสงส์ไงเนาะค่ะตอนนี้นะคะแม่ครูยังขาดเจ้าภาพ ต้นเทียนคือ เทียนใหญ่นะคะเทียนเข้าพรรษานะคะผู้ใดจะเป็นเจ้าภาพก็เชิญได้เด้อค่ะ แล้วก็ ใครจะจองนะคะจะจองผ้าไตรนะคะเราต้องการเก้าไตรนะคะเก้าไตรคือเก้าวัดนะคะให้ให้กับ ถวายเจ้าวาดแต่ละวัดนะคะ จริงๆก็อยากได้หลายก็หันเนาะค่ะแต่ว่าถ้าเกิดใครพอจะมีกำลังรู้ว่าจะมาเฮ็ดบุญนำกันจังซี่ก็เชิญได้นะคะหรือว่าจะไปด้วยกันก็ได้นะคะค่ะ เอาคลิปนี้เนาะค่ะก็มานำเสนอนะคะมานำเสนอตัวเลขของปู่เนาะค่ะว่าเอ่อ เพิ่นจะเฮ็ดจังใดเพิ่นจะเฮ็ดลักษณะจังใดเนาะค่ะ ก็ เลขปูเนาะค่ะเลขปูก็จะมีศูนย์เก้าสามแล้วก็หกหนึ่งเนาะค่ะจะเป็นตัวใดคอยมามึงกันเนาะค่ะ ระวังเด้อค่ะปูเคยให้ <coughs> ปูเคยให้หกหนึ่งมันออกเก้าหนึ่งก็มีเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าซื้อเอ้ยระวังเด้อเพิ่นว่าจังซี่ มันออกสามศูนย์แล้วมันสิออกอีหยังเนาะค่ะ แม่ครูกับน้องน้องแอดน่ะบอกว่าบ่แม่นมันออกหกศูนย์สามบอกว่าซั่นเลขออกหกสามเนาะค่ะที่นี่เพื่อนนั่นเพิ่นก็บอกอีกว่ามันออกหกสามแล้วมันออกหยังซื้อมันมันเดินทางเก่าอ่ะเด้อซื้อเด้อมันบ่ไปไสดอกมันเดินทางเก่าเพิ่นว่าจังซี่เด้อค่ะแม่ครูก็จะปรึกษากับน้องแอดอยู่ว่า ทางเดินเดินเส้นเก่าเนี่ยคือเส้นไหนเนาะค่ะก็ยังยังจะหาเอ่อ เอ่อประวัติการตัวเลขออกกันนะคะว่าเอ่อออกศูนย์สาม ศูนย์เก้า ศูนย์หกแล้วหกสามแล้วมันจะเป็นอีหยังจังเสียเนาะค่ะก็จะมานะมาเมืองอีกที่หนึ่งเนาะค่ะเลขเด่นของปู่ตอนนี้ก็คือศูนย์กับเก้านะคะศูนย์กับเก้าเลขเด่นของเพิ่นนะเอ่อลองเอาไปพิจารณาหรือว่าจับใส่กับตัวอื่นมึงนะคะเอาเอาไปใส่กับเจ้าอื่นมึงก็ได้เนาะถ้าถ้า ถ้าถามีตัวใดนะคะแต่เลขเลขหกตัวของท่านนะคะเลขหกตัวจะมีมีศูนย์มีเก้ามีสามมีห้ามีหนึ่งมีสองนะคะหนึ่งตัวมาหนึ่งตัวเนาะค่ะส่วนเลขหลักของท่านนะคะเลขหลักของเพิ่นตอนนี้ก็คือ เลขศูนย์เนาะค่ะงวดที่แล้วท่านทำได้ก็คือเลขสองเนาะค่ะงวดนี้จะเป็นศูนย์เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาไปพิจารณามึงเด้อค่ะทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางนะคะ บ่ได้สนับสนุนเล่นการพนันแต่อย่างใดนะคะพิจารณาเอาค่ะใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะค่ะ ก็สนใจนะคะรูปนะคะบ่ว่าจะเป็นของปูหรือว่าจะเป็น อันนี้นะคะก็สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะค่ะกำไรก็ยังมีอยู่นะคะส่วนเบี้ยแก้นี่ก็ ตอนนี้นะคะก็มีประมาณ สองสาม ชิ้นเท่านั้นนะคะจะมีไม่เยอะนะคะจะมีบ่เยอะแล้วนะคะเพราะว่าช่วงนี้หายาก เอ่อแล้วก็มันจะมี เบี้ยแก้ที่ว่าเป็นของ เอ่อ เอาเอาเอามา มาปลอมจังเสียนะคือคือแบบ มันมีทุกเพจจริงๆนะคะมันมีหลายนะคะตอนนี้แม่ครูก็เป็นห่วงห่วงทุกคนที่กลัวบ่ได้ของของที่อยู่วัดอีหลีจังเสียเนาะค่ะเพราะว่า เบี้ยแก้นี่ทำง่ายนะคะเฮ็ดเฮ็ดง่ายแล้วก็ เขาก็ไปซีล็อก รูปปู่มาแล้วมาทำเป็นซองแล้วก็ขายจังซี่ก็หลายเนาะค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ ถ้าอยากได้อีหลีเนาะค่ะก็สอบถามแม่ครูก็ได้เด้อเพราะว่าเฮาเฮาไปเมืองเรื่อยๆนะคะอีกประมาณสองมื้อแม่ครูก็คงจะได้เดินทางไปกาฬสินธุ์อีกเนาะเพราะว่าจะไปเมืองรถพร้อมนะคะตรงที่แม่ครูซ่อมรถนะกับกับวัดปู่นะไม่ไกลกันเนาะค่ะ ก็คงจะ ได้ไปกราบปู่ด้วยเพราะว่าปู่จำพรรษาอยู่หันพร้อมเนาะค่ะ ค่ะค่ะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าพอกันใหม่นะคะผู้ใดสนใจที่จะเป็นเจ้าภาพก็เชิญได้เด้อค่ะที่ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สาม แปด เก้าค่ะสวัสดีค่ะ